เมื่อพระโวลพงศาได้เสวยราชส,สมบัติแล้วก็ทรงพิจารณาเห็นว่าพระมหาก,กรรษัตริย์ของพาม่าในตอนนี้มีความอ่อนแอและคงจะบสามายกทัพมาตีล้านสร้างได้อีกก็เลยประกาศตนเป็นอิสระบ๊ยอมเป็นหัวเม,มืองขึ้นของพาม่าอีกต่อไปรวมเวลาที่อาณาจักรล้านสร้างเสียเอกราชตกอยู่ในการครอบครองของพาม่าถ,ถึงซาซีปีเมื่อสําเร็จเสร็จสิ้นพิธีการแล้วเสนาอามาทั้งหลาย จึงพ้อมการทำพิธีปราบดาพิเศษขึ้นโดยถวายพระนามว่าพระเจ้าวรวงศาธรรมิกราชแต่นั้นมาอาณาจักรล้านสร้างก็อยู่เย็นเป็นสุขเลื่อยมาบบมีเสซกส่งขามตลอดเป็นเวลาหลายปีสมเด็จพระวรวงศาธรรมิกราชมีพระราชโอรสปรากฏนามอยุหาพระองค์คือพระอุปญวราชพระมอมแก้วเจ้าบุญสูเจ้าสมภูและเจ้าสุริยะกุมาร แต่บันทึกในตำนานพระแทกขำได้กล่าวไวว่วาพระวรวงศาธร,รมิกราชทรงม,มีพระโอรสเพียงพระอ,องค์เดียวคือพระอุทัยกุม,มารขั้นเมื่อถึงปีคศ .1631 กุงกับปีจุลศักราช983สมเด็จพระวรวงศาธรรมิกราชได้พาพระมเหสีและพระโอรสขึ้นเมืองนมัสการพระบางที่นครหลวงพระบางเวลานั้นมีผู้ทูนซับซ้อนให้สมเด็จพระวรวงศาธมิกราชวา่า พระอุปายุวราชผู้เป็นโอรสองค์ใหญ่สุดมีแผนการจะญ,ญาติสิงรัชสมบัติพระวรลวงศ์สาจึงมีพระราชอาญ,ญาให้เจ้าพระโอรสไปประหารชีวิตแต่ไฟพระโอรสหุ้ตัวทันจึงพ,พาไพ่พลคนทับสา้ของตนลักหนีลงมาแต่พระราชบิดาก็ได้แต,ต่งตั้งให้ม่อมใสยกกองทัพทหารลงมานำเจับให้ได้ม่อมใสและกองทหารไล่ตามมาทันยุบ้านควงจึงได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น ทหารของม่อมใส่ล้มตายลงไปจำนวนลวงหลายแต่ก็บสามารถจับตัวพระอุปญุวราชได้พระอุปญุวราชจึงได้หนีลงมาและเข้าตั้งทัพอยู่ที่ถ้ำม,มงแต่มอมใส่ก็ยังบุลุดละความพยายามจึงได้นำทหารที่เหลือติดตามมาจนฮอดวัดน้ำมงแต่ก็เข้าบบได้ด้วยพระอุปญุวราชได้อัดประตูกำแพงวัดมอมใส่จึงได้ให้คนของตนทำลาย้างเพกกำแพงวัดเข้าไป แต่เมื่อเห็นว่ากำแพงวัดคงจะบทสามารถต้านทานยูได้นดนพระอุปญวราชจึงได้ลักหนีออกไปที่เวียงสุปฝ่ายสมเด็จพระราชบิดาเองเมื่อนมัสก,การพระบางสําเร็จแล้วก็ได้เกณฑ์ไพ่พลโยธาทัพลงมาจากหลวงพระบางและต้องนาข้าพระอุปญวราชให้ได้กองทัพของพระาชบิดาได้มาตั้งทัพอยู่บ้านทาแขกโดยปัจจุบันแม่นบ้านทาแขกเขตบ้าน้อมเมืองหัตเซฟองนครลุลงแขจันทร์ ในเวลานั้นพวกเสนาบดีผู้ใหญ,ญ่และเท้าพญาทั้งหลายก็ไปเข้าข้างฟักไฟขอพระอ,อุปญวลาทั้งหมดด้วยเหตุนั้นจึงให้พระวรวงศะธรรมิกราชผู้เป็นราชบิดาเสียพระถ่ยเป็นอย่างยิ่งจึงได้ถอนทัพกับคืนมาตั้งยุพลานใสแล้วก็พาเอาพระเมหสีสีม่อมใส่และพญาอนุสิตรวมทั้งมื่นลูกเท้าทั้งหลายหนีไปทางบ้านเสียงแดง แต่ฝ่ายพระอ,อุปญวราชก็ปล่อมจบเรื่องเพียงแต่เท่านั้นจึงได้แต่งตั้งให้พญาเวีงนํำกําลังฐานติดตามไปท่านและพญาเวียงก็ได้ประหารชีวิตพระวรวงศาธรรมิกราชพร้อมด้วยครอบครัวสิ้นพระสนทั้งหมดที่บ้านเสียงแดงนั่นเองถือเป็นการสิ้นสุดรักาลของพระวรวงศาธรรมิกราชผู้ที่ประกาศตัวแยกออกแกากการปกครองของพมา่าและก็เทากับว,ว่าพระอ,อุปญวราชนั้น ได้สร้างคขนฆ่าพ่อของตัวเองเพื่อสิ่งบันหลังมาถึงปีโคศ1 6 2 2กงกับปีจุลศักราช9 8 4จึงได้ทำการลาสาพิเศกอุปยุวราชขึ mm. 21, 22, Ireland, 4, Hence, ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระออ์ใหม่แต่อาจจะเป็นย้อนการกระทำปีตุคาดคือฆ่าพ่อของตัวเองหรือเหตุใดกอบโฮูจึงเให้พระอุปยุวราชของรัชสมบัติได้เพียงเ้าเดือนก็เสด็จสวรรคตในอายุเพียงสหปี เมื่อพระอ,อุปญวราชสวรรคตแล้วเศนาอาณาทั้งหลายจึงพร้อมกันไปอันเชิญเอาพระยามหานามซึ่งในเวลานั้นเป็นเจ้าของนครอยู่เมืองศรีโคตตบองมาเป็นเจ้าแผ่นดินและได้ถวายพระนามไม่ว่าพระบัณฑิตโพธิสราชเวลานั้นพระอ,องค์มีพระชนม์ได้เสปีพระบัณฑิตโพธิสราสวยราชส,สมบัติได้สองปีคือถึงปีคศ1624 กุงกัปปีจุลศักราช986พญาเวียงได้คิดการเป็นกบฏโดยได้ลักจูดไฟเผาหอสนามหลวงจนหมดสิน้นพระอ,องค์จึงทรงสร้างหงไมขึ้นที่เดินพลานใสพระเจ้าบัณฑิตโพธิศราดได้เสวยรัชส,สมบัติเพียงสี่ปีก็สิ้นพระสนในปีคศ1 6 6 7กงกับปีจุลศักราช989เมื่อเดือนหขึ้นสี่คำ เมื่อพระบัณฑิตโพธิสลาสวรรคตแล้วเศนาอามมาทั้งหลายจึงพร้อมกันอภิเษกม่อมแก้วซึ่งเป็นโอรสคนที่สองของพระวรวงศาธมิกราชขึ้นเป็นพระเจ้าผพนดินในปีคศ1 6 2 7งกร้งกัปปีจุลศักราช9 9กาในเวลาที่พระม่อมแก้วเสวยราชสมบัติอยู่นั้นเหตุการณ์บ้านเมืองยิ่งทวีขวอมหุ่นแหงขึ้นเนื่องจากเจ้าหน่ายไอ้น้องญาติสิงบาลางการเป็นใหญ่ มีความเครียดแค้นจองเวนกันบ่นแล้วต่างคนก็ตั้งเต้าโฮมไพ่พลพรรพวกของไพ่มันเข้าประหัดประหารกันจนไพ่ฟ้าลษสรตั้งกระบความเดือดท่อนกันทั่วหน้าจึงให้ได้ประสะสนพละเมืองในนครเวียงจันท์ยู่บเป็นสุขได้จําเป็นตรงอพยุหนีไั่ข้ามแม่น้ำของลงไปตั้งท้่ฐานธรรมากินยูฟังขวาเป็นจำนวนหลวงลายและก็ได้แพร่ลาลงไปจนหดเคตแดนของประเทศเขมร การเสวยราชของพระมอมแก้วด้จากปีนั้นบ่ปากกหรือบ่ได้มีการบันทึกไว้แต่อย่างใดและการสวรรคตรด้วยเหตุใดก็บุมีหลักฐานที่ชัดเจนจะมีบันทึกไว้ก็แต่จดหมายเหตุที่กก่าวถึงพระมอมแก้วขึ้นเสวยราชคือปีจุลศักราช9 8 9ถึงอปีจุลศักราช1000เพราะตลอดระยะเวลาได้ปีจุลศักราช9 8 9ถึงปีจุลศักราช9 9 9 บ่มีหลักฐานปรากฏว่ามีภรพมหากษัตริย์องค์ใดปกของอาณาจักรลานสร้างตลอดระยะเวลา9ปีฉะนั้นจึงสันนิษฐานว่าพระมอมแก้วอารของรัสมบัติเป็นเวลายาวนานถึง10ปีโดยการผ่านผ้าอุปสรรคต่างๆจนมาหอดปี1637กรงกับปีจุลศักราช1,000จึงเสด็จสวรรคต ถ้าท่านผู้ชมมาคลิปของเฮาก็จะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ่องของเฮาในการสร้างคลิปไม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมแทบสมกันต่อไปหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เฮานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับมื้อนี้สบายดี